สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้านายเกรียงศักดิ์ ประทีปวิสรุตบอกว่าในช่วง 2 ปีหรือตั้งแต่เดือนกันยายน 2563 ตั้งแต่ตนรับตำแหน่งผู้อำนวยการอคส.ได้เดินหน้าสะสางคดีค้างเก่าที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีนาปรังโครงการรับจำนำมันสำปะหลังโครงการรับจำนำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสินค้าเกษตรอื่นๆอย่างต่อเนื่องโดยได้ดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีผู้กระทำความผิดในโครงการต่างๆคิดเป็นมูลค่าความเสียหายเพิ่มเติมรวม 28 คดีมูลค่าความเสียหาย 8,775 ล้านบาทรวมทั้งสิ้น 1,349 คดีความเสียหาย 524,727 ล้านบาทจากเดิมที่ส่งฟ้องไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ 515,952 ล้านบาทพันตำรวจเอกสุรพงษ์เปล่งขำรองผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าบอกว่าคดีฟ้องร้องเพิ่มเติมดังกล่าวแบ่งเป็นรับจำนำข้าวเปลือกฟ้องเพิ่ม3คดีมูลค่าความเสียหาย 3,022 ล้านบาทรวมเป็น 1,179 คดี ความเสียหายรวม 503,590 ล้านบาทมันสำปะหลังฟ้องเพิ่ม 23 คดีความเสียหาย 4,825 ล้านบาทรวมเป็น 166 คดีความเสียหายรวม 20,065 ล้านบาทและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฟ้องเพิ่ม 2 คดีความเสียหาย 928 ล้านบาทรวมเป็น 4 คดีความเสียหาย 1,072 ล้านบาทคดีเหล่านี้มีทั้งฟ้องทางอาญาและทางแพ่งส่วนใหญ่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นมีบางส่วนที่ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วแต่อคส.อุทธรณ์เช่นศาลตัดสินให้ผู้กระทำความผิดชดใช้ค่าเสียหายให้กับอคส.แต่เราเห็นว่ามูลค่าความเสียหายน้อยเกินไปก็อุทธรณ์ใหม่หรือผู้กระทำผิดอุทธรณ์บ้างก็มีนอกจากนี้ยังมีบางคดีที่ถึงที่สุดแล้วและศาลตัดสินให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับอคส.อย่างคดีฟ้องร้องโครงการรับจำนำมันสำปะหลังที่คดีถึงที่สุดและศาลตัดสินให้ชดใช้ความเสียหายให้อคส.รวมประมาณ 5,000 ล้านบาทและจ่ายชดใช้แล้วประมาณ 200 ล้านบาทส่วนที่เหลืออคส.อยู่ระหว่างประสานงานกับกระทรวงการคลังให้ช่วยติดตามและเร่งรัดการจ่ายชดใช้ส่วนคดีที่เกี่ยวกับการรับจำนำข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ยังไม่ตัดสินแต่คาดว่าเร็วๆนี้จะมีการทยอยตัดสินออกมาเรื่อยๆทั้งนี้อคส.ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขายมันสำปะหลังแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ให้กับจีนในช่วงรัฐบาลก่อนหน้านี้เพราะอคส.ได้รับการแจ้งจากกรมการค้าต่างประเทศว่าผู้ซื้อของจีนได้รับมันสำปะหลังจากไทยโดยที่คุณภาพและมาตรฐานไม่ตรงตามที่กำหนดจึงต้องตรวจสอบว่าโกดังและคลังที่ฝากเก็บมันในสต็อกรัฐบาลมีการรักษาคุณภาพมาตรฐานตามที่กำหนดหรือไม่หากไม่มีการรักษาคุณภาพมาตรฐานก็จะมีความผิดไม่ทำตามสัญญาการฝากเก็บ